สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังในช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ในตอนเย็นๆนะฮะ เราก็มาติดตามงานเกษตรของเราอีกที่หนึ่งนะ ไร่ข้าวไร่นายังไงนะ หลังจากชมไร่ข้าวไร่นาแล้วก็ไปชมตัวเลขกันตามเคยนั่นแหละ นะเดี๋ยว YouTube จะว่าเราทำแต่ตัวเลขนะ ทำไร่ทำนาเราก็ทำนะปุ๋ยใช้ได้นะข้าวก็งาม นะนอกจากนี้ก็ถ่ายทำไปให้ กันดูทั่วโลกนะว่าเกษตรกรไทยนะ เขาทำยังไงกันบ้างนะ ตามชมนะครับผม ข้าวมีไม่อดนะเตรียมท้องไร่ท้องนานะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยทุกมุมมองเลยนะครับผม เขียวอาทิตย์ที่3จะเข้าแล้วนะก็ยังเขียวสดใสอยู่ใช้ได้เลยนะ เรามาดูคำชมกันก่อนนะก่อนจะเข้าไปชมในคลิปตัวเลข คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม เลข16ชุดบนนะนี่นะนี่นะ ทำออกมาแล้ว ได้กี่ตัว วิ่งที่3ก็คัดออกมานะ3 4 3 5 3 6 3 7เหลือ3 4 3 6 3 7เหลือแค่นี้นะ และนี่หลัก10นี่หลักหน่วยนะ ผ่านนะ เรามาชมจับ3ตัวบนจากหน่วยบวก2นะ จะทำหน่วยบวก2ให้ดูนะ หลักหน่วยบวกด้วย2แปลว่าอะไร แปลว่าเราเดินที่2นั่นแหละนะ หาปากกาก่อนนะครับ เพราะว่าลมพัดดีเหลือเกิน2 นาที 36 วินาที จะทวนให้ดู1งวดนะงวดที่เอาจริงงวดนี้นะฮะนี่78 16 กยนะ782 2บวกด้วย2เราเขียน2ไว้ก่อนนะตัวแรกก็เอานะ2บวก2ก็เป็น4นะบวก4ก็เป็น6บวก6ก็เป็น8บวก8ก็เป็น0 5ตัวพอดีครบไหมครบ5ตัวนะ1 2 3 4 5เราเอาเฉพาะตรงนี้นะ4 5 6นะ6 7 8 9 8 9 0เราเฉพาะตรงนี้นะ จะขีดให้ดูเอาตรงไหนเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ ตรงนี้นะ8ตัวนี้เราจะขยับมาเป็น9อีกนิดหนึ่งนะ ขยับมาเป็น9ไว้ตรงนี้9ตรงนี้เหมือนกับมันเลื่อนมานะ6 8 6 8 9 0 0ขยับมาเป็น1ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราจะจับเฉพาะ3ตัวนะตามเส้น ลูกศรเลยนะ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ หรือใช้ ตัว marker ก็ได้นะ จับอย่างนี้นะตัว marker จับตามตัว marker ครับผม เอา4แล้วก็มา7แล้วก็ไปที่8เอา6มา7แล้วก็ไปที่8 6กับ7มาที่0นะ เราจะเอา8นี่ก่อนนะ4 7 8 4 7 9นี่เราขยับมา9ตรงนี้นะ เอา6นะ6 7 8 6 7 9เอาเฉพาะ3ตัวนะเอา0 4 7 0 4 7 1 6 7 0 6 7 1ให้8หางนะ สำหรับ2ตัวแล้วก็เอาที่78 79แล้วก็70 71นะ ผลออกก็478นะนี่478มันเข้านะ เข้าตรงไหนมาร์คให้ดูหน่อย ตรงนี้นะ บางทีมาเอา6ตรงนี้กับ8ตรงนี้เป็นหลักร้อยก็ได้นะนี่ แต่ว่าไอ้หลักร้อยมันจะเข้าตรงนี้มากกว่านะ7แล้วก็8บางทีก็ขยับมาตัวหนึ่งนะไม่9ก็1สูตรนี้เป็นอย่างนั้นนะ เรามาดูงวดที่จะออกนะครับผม9 1 5 4 7 8 9 1จับ3ตัวได้ตัวไหน เราตั้ง8บวก2นะเอาตั้ง8ก่อนนะบวก2ก็เป็น0บวก0ก็เป็น2บวก2ก็เป็น4บวก4ก็เป็น6ได้5ตัวไหม1 2 3 4 5อ้าว5ตัวเราก็กลางๆนี่แหละ0 1 2 2 3 4 4 5 6 2 3 4 5 เสร็จแล้วขีดเส้นให้ดูนะ ว่ามันจะไปทางไหน เป็นเทคนิคนะเราใส่ตัวเลขลงไปอีกตัวหนึ่ง เหน็บลงไปตรงนี้แหละ4 5 6 7เรามาเริ่มเอาตัวนี้ก่อนนะ0 3 6 กับ 7นะจับ3ตัวนะ0 3 6ก่อนเพื่อนเลยนะ ต่อไป0 3 7ถ้าเอา2ทางนี้นะ2 3 6 2 3 7จบแล้วนะทางนี้นะ ต่อไปเอา4กับ5นะ เอา2ก่อน2 3 4 2 3 5นี่นะตรง เอาตรงนี้นะ0 0 3 4 0 3 5ได้8ตัวนะ สำหรับ2ตัวเราก็เอาตัวนี้เลยนะ3 6 3 7 3 4 3 5ใครชอบตัวไหนเม้นรัวๆมานะ รอผลกันนะครับผม จะมาตัวไหน <laughs> 3ตัวก็อยู่นี่หมดเลย8ตัวนะ2 3 7น่าจะแรงนะตัวนี้แรง นะครับ2 3 6 2 3 7 2 3 4 2 3 5 8ตัว3ตัวบน2ตัวบนก็4ตัวนะจะมาตามนี้ไหม เลขที่มีชื่อว่าหน่วยบวก2หน่วยบวก2เข้า2 3ตัวบนนะ ทำให้ชมหลายคลิปแล้วนะคลิปนี้ วันหวยออกก็ทำให้อีกทีหนึ่ง ชมการเกษตรของเราต่อนะ ชมแต่ตัวเลข ไม่ได้นะ สวยงามไหม ข้าวเขียวดีนะถูกปุ๋ยบำรุงดินเกลือจืด ใครมีสวนทุเรียนระยอง นะตราดจันทบุรีนะสั่งไปใช้ได้นะ ทุเรียนดกหวานแล้วก็เขียวจัดทนนานติดลูกดีนะขั้วเหนียว ลูกน้ำหนักกิโลกิโลทั้งนั้นแหละทุเรียนเนี่ย มะม่วงนี่มีแต่ลูกละกิโลนะ มะม่วงมะพร้าวใช้ได้หมดเลยนะ ล้างสาดพวกนี้ยิ่งดีใหญ่นะ ใส่ปลาไม่ทำเงินได้ไล่แล้วเป็นแสนนะครับผมไม่ธรรมดา อ่ะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีโชค นะสนุกสนานกับการชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะครับ ทำคลิปไหนก็ลงแต่ตัวเดียว FC จะบอกว่าเอ๊ะลงแต่ตัวเดียวเนี่ย ทำไมไม่ลงตัวอื่นมั่งเดี๋ยวว่าเอา <laughs> มันก็ไปตามสูตรมันนะเราไม่ทำหนีสูตรนะ ตัวเลขมันจะหนีก็เป็นเรื่องของมัน เราไม่รู้ไม่ทราบได้ว่ามันจะมาตัวไหน อ่ะไปแล้วนะครับผมอำลาพาจากครับ10 นาที 44 วินาทีพอดี ไปแล้ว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 